สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ MA Auto Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่หลายคนรอคอยอย่าง โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เรียกได้ว่าเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งภายนอก ภายในและสมรรถนะการขับขี่ที่น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ทั้งแข็งแกร่งประหยัดน้ำมันและมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่ดุดันและสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูทันสมัยพร้อมความแข็งแรงในสไตล์รถกระบะ เครื่องหมายการค้าด้านหน้าอย่างกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ให้ความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนกันชนหน้าและด้านข้างถูกออกแบบให้เพิ่มมิติความบึกบึน แต่ก็ยังคงเสน่ห์ของไฮลักซ์ที่เน้นความทนทานและพร้อมลุยในทุกสภาพถนน ด้านท้ายมาพร้อมไฟเลดดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความหรูหราและมิติล้ำสมัย ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลวดลายใหม่ช่วยให้ตัวรถดูสปอร์ตและมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกสีใหม่ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเลือกให้เข้ากับสไตล์การใช้งานได้ตามใจชอบ มาดูในเรื่องสมรรถนะการขับขี่ โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ที่มีทั้งรุ่นดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร และรุ่นไฮบริดดีเซลที่เพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน พร้อมกำลังสูงสุดที่ตอบสนองทั้งการขับในเมืองและการบรรทุกของหนัก ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและทันใจระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี ให้เลือกตามลักษณะการใช้งานระบบช่วงล่างปรับปรุงใหม่เพื่อให้การเกาะถนนที่ดีกว่าเดิม แม้จะต้องเจอเส้นทางขรุขระก็ยังคงให้ความนุ่มนวลและมั่นคง การบังคับเลี้ยวยังให้ความแม่นยำขึ้นทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในทุกโค้ง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลายทั้งแบบ Eco Normal และ Sport เพื่อรองรับการขับในสถานการณ์ต่างๆด้านภายในห้องโดยสาร โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูหรูหราและล้ำสมัยมากขึ้น วัสดุภายในใช้การตกแต่งแบบพรีเมียมมากขึ้น ทั้งหนังคุณภาพสูงและการเดินตะเข็บที่ประณีต หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ความบันเทิงเต็มรูปแบบเบาะนั่งปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งผู้ขับและผู้โดยสาร พร้อมระบบระบายอากาศที่ช่วยให้สบายตลอดการเดินทาง ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสะดวกสบายไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกล ด้านความปลอดภัยก็ครบครันด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย และกล้องมองรอบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การถอยจอดง่ายขึ้นมาก สำหรับราคาจำหน่าย โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือก รุ่นเริ่มต้นจะเน้นความคุ้มค่าด้วยอุปกรณ์มาตรฐานที่ครบถ้วน ส่วนรุ่นท็อปจะมาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน ทั้งเครื่องเสียงระดับพรีเมียม ระบบนำทางและชุดแต่งภายนอกที่ให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีใหม่และสมรรถนะที่ได้รับ โดยรวมแล้ว โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ สองพันยี่สิบหก เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการบรรทุกหนักได้อย่างยอดเยี่ยม ดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและทันสมัยระบบเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแต่ประหยัดน้ำมัน ภายในหรูหราและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีทำให้รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มองหารถกระบะที่คุ้มค่าและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานได้รอบด้านไฮลักซ์ รีโว่รุ่นใหม่นี้คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด นี่คือรีวิวเต็มของ โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ สองพันยี่สิบหก จาก MA Auto Review ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลอัปเดตในวงการยานยนต์ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ